ลูกร้องเพลงตาม YouTube ได้ไม่ได้แปลว่าสื่อสารได้ สวัสดีค่ะ คุณครูกุ๊กไก่นักกิจกรรมบำบัดจาก Kids Plus นะคะ วันนี้จะชวนคุณพ่อคุณแม่มาสังเกตกันว่าลูกๆของเราพูดได้ตามวัยหรือเปล่า หรือว่าแบบไหนที่จะเรียกว่าพูดช้า ในเด็กวัย2 ขวบครึ่งขึ้นไป คุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่กังวลในเรื่องของการพูดของลูก เพราะว่าเด็กสามารถพูดกอไก่ขอไข่ท่อง ABC หรือว่าพูดตามคลิปได้แล้ว แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่จะแสดงว่าลูกๆพูดสื่อสารได้นะคะ ปกติค่าเฉลี่ยของเด็กอายุประมาณ 1 ขวบก็จะเริ่มพูดเป็นคำที่มีความหมาย 1 คำได้ และเมื่อเด็กอายุ 2 ขวบก็จะเริ่มพูดได้เป็น 2 คำติดกันหรือว่าเป็นวลีสั้นๆ แล้วก็จะเริ่มพูดเป็นประโยคยาวๆได้เมื่อตอนอายุ 3-4 ขวบ แต่หากเด็กอายุ 2 ขวบแล้ว ยังพูดคำที่มีความหมายไม่ได้เลย หรือว่าพูดได้แค่คำเดียว หรือว่ายังสื่อสารกับคนอื่นไม่ได้ ให้คุณพ่อคุณแม่สงสัยได้เลยค่ะ ว่าลูกๆพูดช้า และเมื่อเด็กพูดช้าแล้ว ให้คุณพ่อคุณแม่ลองสังเกตเพื่อหาสาเหตุดูว่าเกิดจากอะไร ข้อที่ 1 การได้ยินของเด็กผิดปกติหรือไม่ โดยในข้อนี้คุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องพบคุณหมอเพื่อตรวจการได้ยินค่ะ ข้อที่ 2 กล้ามเนื้อลิ้นและกล้ามเนื้อรอบปากของเด็กปกติดีหรือไม่ ข้อที่ 3 การฟังทำตามคำสั่งความเข้าใจทางภาษาของเด็กดีหรือเปล่า หรือว่ามีภาวะออทิสติกร่วมด้วย ข้อที่ 4 การเลี้ยงดู เลี้ยงด้วยทีวีหรือโทรศัพท์มากเกินไป หรือว่าบางบ้านเลี้ยงแบบรู้ใจไม่เปิดโอกาสให้เด็กได้พูด หรือว่าพูดหลายภาษาหรือเปล่า ซึ่งก็จะมีผลต่อพัฒนาการทางด้านภาษาของเด็กเหมือนกันค่ะ หากคุณพ่อคุณแม่สงสัยว่าลูกๆมีความผิดปกติ ควรพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาการเด็ก นักกิจกรรมบำบัด นักแก้ไขการพูด เพื่อปรึกษาและให้คำแนะนำในการดูแลต่อไปค่ะ ปรึกษาตั้งแต่เนิ่นๆจะดีที่สุดนะคะ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการส่งเสริมกระตุ้นพัฒนาการ สามารถปรึกษา Kids Plus ได้เลยตามช่องทางนี้นะคะ